นี่ค่ะ เขามาเกิดสูงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ยอดอ่อนๆอวบๆสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเข้าป่าหาเก็บเห็ดหูหนูด้วยกันค่ะ เข้าป่าหาเห็ดหูหนูในช่วงฤดูร้อนก็จะออก รกๆแนวนี้นะคะทุกคน โชคดีที่เดนมาร์กไม่มีงูนะคะ รกอย่างนี้ป้าอ้นก็สู้มุดค่ะ เพราะว่านี่ดูค่ะความสวยงาม เปิดคลิปปั๊บรถวอวิ่งเลยนะคะ โอ้ดอกเล็กไม่เอานะคะ ล้างยาก เพราะว่านี่เจอดอกใหญ่ตรงนี้ค่ะ ดอกไม้กำลังร่วงสวยค่ะ เออใต้ขอนเขาเหี่ยวอย่างเนาะ คือฝนติดกันหลายวันนะคะ เห็ดหูหนูเขาก็เลยบานค่ะ หูแบบ หูแบบนี้ ลวกจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้อร่อยนะ เมื่อกี้กล้องจับให้หรือเปล่า ว่า ขอนไม้เขากรีด ก็ เหนียวจังค่ะ วันนี้ ดึงยากนะคะ ช่อนี้เต็มกำมือ เออ เอาเป็นไม้เสียบข้างใต้ เห็นดอกไม้ คิดว่าขึ้นรานะคะ โอ้ดอกใหญ่ก็มีดอกเล็กก็มีนะคะ อ๋อทุกคน ดูขอนนี่ค่ะ ดกมาก โอ้เสียดายดอกเขา ยังน้อยๆอยู่ ก็เลือกเก็บเฉพาะดอกที่ สวยๆนะคะ เริ่มจากด้านบนตรงนี้ก่อนเลย ดึงว่าเขาเหนียวไหม นี่ค่ะ ดอกเล็กมันก็มี ข้างล่างเล็ก โอ้ยเจอตัวทาก ตัวทากนี่ค่ะหน้าร้อนทากออกหากินแล้วนะคะ และยิ่งถ้าอยู่ในร่มด้วย ดอกเล็กๆโผล่เยอะเลยค่ะ สงสัยได้เก็บปีหน้านะ ดอกเล็ก เจอขอนเด็ก เจอขอนเด็ก เจอขอนดกแต่ดอกเล็กอีกแล้วนะคะ โอ้ยเสียดาย ต้องรอ อีก นานเท่าไหร่เขาถึงจะใหญ่ให้ ขอนนี้ ดึงได้ ทุกคนดูต้นตำแยฝรั่งค่ะ แตกต่างจากช่วงที่เก็บหน้าหนาวนะคะ อุตส่าห์โชว์ตำแยฝรั่งให้ดูแทนที่จะระวังตัวเองนะคะ เมื่อกี้เจอตอดไปแล้วค่ะ โอ้เจ็บ เจ็บแสบอะ โอ้ ขอนยกไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ล้ม ปึ๊บ โอ้ได้อีกสักดอกหนึ่งไหม ได้ค่ะ เจออีกขอนค่ะทุกคน แต่ขอนนี้ดูคล้ายๆจะเหี่ยวนะ อีกฝั่งหนึ่งยิ่งแต่เหี่ยวค่ะ ดู <laughs> สงสัยน้ำเขา มาไม่ถึง เพราะว่าใบไม้อะค่ะ โอ้เหนียว ทำไมดึงยากจังเลย ยังมีข้างในอีก สองสามดอกนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ เขามาเกิดสูงมากเลยนะคะ เก็บยุ้มๆเอาค่ะ เห็ดเกิดสูง ทากก็ยังเกิดสูงตามนะคะ เอ้ย เกิดสูงดูค่ะ ดูเขามากิน เขามากินอะไรนะ กินใบไม้ ว่าแล้วก็เจอตัวหนึ่งกำลัง นี่ค่ะ อยู่ใต้เห็ด ไม่เอากลับบ้านด้วยนะ ขอนล้มขอนนี้ มีรอยแหว่งนะคะ เสียงนก กำลัง เข้ารัง นี่ฝั่งนี้อย่างสวยเลยค่ะ เมื่อตะกี้แวะดูหญ้าหวานนะทุกคนหญ้าหวานเขาโผล่มาน้อยๆค่ะ จะบอกว่าเขาผอมนะคะว่าปีนี้ขาดน้ำค่ะนี่ค่ะเพิ่งฝนมาตกติดกันสามวัน เห็ดหูหนูเลยบานค่ะแต่ว่า หญ้าหวานเขาแคระไปแล้วอะค่ะเสียดายเดี๋ยวต้องมาลุ้นอีกทีว่าจะมีกลุ่มใหม่เกิดขึ้นหรือเปล่าโอ้เสียดายดูค่ะ แหว่งเยอะเลยนะคะ อืม เดี๋ยวหาดูอีกสักขอนก่อนกลับบ้านนะคะ ป่ารกมากค่ะทุกคนกว่าจะหาเจอทีละขอนนะคะเอาขอนนี้เป็นขอนสุดท้ายแล้วกันค่ะจะออกแนวเหี่ยวๆก็เก็บนะคะ อืมขอนสุดท้ายไม่สวยเลยค่ะ เดี๋ยวขากลับบ้าน จะเก็บยอดสะเดาฝรั่งไปด้วยนะคะ สะเดาฝรั่ง ใบเขาเริ่มจะแก่แล้วนะคะ เก็บเอายอดอ่อนของเขา โอ้อันนี้ทำไมเหนียว ยอดแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ หายอดอบอวบ ดงของเขาเลยนะคะทุกคนวันนี้มีรอยหนอนเจาะเอานี้ดีกว่าอีหนอนเจาะสนอมมีหนอหนอนกัดค่ะทุกคนหนอนกิน พูดอะไรก็ไม่เคยถูก โชคดีค่ะทุกคนยัง เหลือ นี่ยอดอ่อนๆอวบๆตกตกใจคิดว่า จะหักตรงนี้ได้ไม่ได้นะโอ้ จะว่าไปก็หมานอยู่นะ หมานตอนจบ เดี๋ยวตกคลองนะป้าอ้น มีคลองค่ะ ให้ดูน้ำ เดี๋ยวตรงนี้เสร็จก่อนแล้วค่อย ปึ๊บ นี่ค่ะ นี่คลองอยู่ข้างล่างค่ะ อีกสองยอด เอื้อมถึงไหม ถึงค่ะ อีกยอดนึงค่ะ อืม
ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ